มันก็ให้ความรู้สึกเรโทรนิดๆนะฮะ ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่วิถีพ่อบ้านนะครับผมรายการที่จะทำให้ชายไทยเป็นพ่อบ้านอย่างมีความสุขนั่นเองนะฮะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะก็จะเป็นการแนะนำแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับในการเปลี่ยนบรรยากาศนาฬิกาข้อมือที่เราใช้กันอยู่นี่แหละฮะเป็นที่ทราบกันดีนะฮะว่าเครื่องประดับของผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยมีไม่กี่ชิ้นหรอกเต็มที่ก็คือนาฬิกาข้อมือใช่ไหมซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วผู้ชายหลายๆคนก็มีนาฬิกาเพียงไม่กี่เรือนนะฮะเต็มที่ก็ 1-2 เรือนเท่านั้นอันนี้คือโดยปกตินะอาจจะมีหลายๆคนที่เขาเล่นนาฬิกาอาจจะมีนาฬิกาหลายเรือนเก็บสะสมไว้แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะประมาณนี้ก็จะเกิดความรู้สึกนะฮะที่ว่าเฮ้ยใส่อยู่เรือนเดิมๆบางครั้งเราเห็นนาฬิกาเรือนใหม่เราก็อยากได้ใช่ไหมแต่ว่านาฬิกาเนี่ยมันสามารถใส่ได้แค่ทีละเรือนเท่านั้นมันไม่สามารถจะใส่ที 4-5 เรือนได้พร้อมกันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะจะเป็นการแนะนำว่าทำแบบนี้สินาฬิกาคุณก็จะเปลี่ยน character ไปอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสายไนล่อนธรรมดานะฮะที่ผมได้มาราคาไม่แพงมากใช้คูปองแล้วใช้ coin แลกแล้วก็เหลือ 21 บาทเท่านั้นนะฮะคือเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆจริงๆแล้วสายนาฬิกาเนี่ยถ้าวัสดุดีหน่อยราคาก็จะสูงขึ้นนิดนึงเพียงแต่ว่าอันเนี้ยผมซื้อมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะและนี่ก็คือนาฬิกาเรือนปัจจุบันที่ผมใส่อยู่นะฮะของเดิมที่ตอนซื้อมาเนี่ยสายเขาหน้าตาประมาณนี้นะฮะคือมันก็เรียบๆแหละเพราะว่าโดยปกติของ Seiko เนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่ราคาไม่ค่อยสูงมากเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้สายเป็นลายนี้มานะฮะแต่เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยชอบผมก็เลยไปหาซื้อสายมาเปลี่ยนใหม่ก็เป็นสายลักษณะแบบนี้สายลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าสายจูบิลี่ใช่ไหมมันก็เป็นลายที่มีมานานแล้วแล้วพอเราเอามาใส่กับนาฬิการุ่นปัจจุบันเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกเรโทรนิดๆนะฮะอันนี้ผมรู้สึกไปเองเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ผมโตมากับสายลักษณะประมาณนี้คือในตอนเด็กๆเนี่ยเราเห็นญาติผู้ใหญ่เราใส่นาฬิกากันใช่ไหมและนาฬิกายุคนั้นก็เป็นสายประมาณนี้ผมก็เลยรู้สึกชอบนะฮะกับสายนาฬิกาที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนนะฮะซื้อมาเปลี่ยนกับนาฬิกาเรือนที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันเนี่ยแหละแล้วพอใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะฮะมันก็ไปกันได้นะ แล้วทีนี้เรากลับมานาฬิกาตัวอย่างนาฬิกาตัวอย่างที่ผมเอามาเนี่ยเป็น Seiko chronograph ซึ่งสายที่เขาให้มาตอนซื้อเนี่ยก็เป็นเหล็กเหมือนกันอันนี้เป็นนาฬิกา Seiko chronograph ทั่วไปนะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากสายเหล็กเนี่ยที่เขาให้มาเดิมๆเป็นแบบนี้นะฮะเป็นสายไนล่อนตัวนี้อันนี้เป็นสีเขียวนะฮะสีเขียวประมาณเขียวเข้มเขียวขี้ม้าอะไรประมาณนี้ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกนะฮะว่าสายตัวนี้เป็นสายราคาถูกซึ่งราคาก็จะมีทั้งสูงและต่ำแตกต่างกันไปนะฮะขึ้นอยู่กับวัสดุแล้วก็ทรงของสายนาฬิกานั้นๆอย่างที่ผมว่ามาเป็นตัวอย่างเนี่ยก็เป็นสายนาฬิกาแบบเป็นไนล่อนสีเขียวนะฮะซึ่งเวลาเราเลือกซื้อสายนาฬิกาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยแนะนำนะฮะว่าเราควรจะต้องวัดความกว้างของช่วงนี้นะฮะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะเขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นหน้ากว้างของสายหรือไงเนี่ยแหละอย่างนาฬิกาที่ผมจะเอามาลองเปลี่ยนกันเนี่ยหน้ากว้างของเขาก็อยู่ประมาณเนี่ยฮะ ถ้าเทียบดูก็ประมาณ 18 มิลที่ผมสั่งมามันก็เป็นเนี่ยไซส์ 18 มิลนะฮะเดี๋ยวลองวัดดูซิว่า 18 มิลจริงเปล่าวะตอนได้มาก็ยังไม่ได้แกะดูนะฮะวางแล้วก็ประมาณ 18 มิลแสดงว่าขนาดตรงกันซึ่งของเดิมเนี่ยมันเป็นนาฬิกาสายเหล็กใช่ไหมเดี๋ยวผมจะใส่บนข้อมือให้ดูว่า feeling มันจะประมาณไหนคืออันนี้มันก็เก่าแล้วล่ะแล้วก็ซ่อมไปหลายรอบแล้วใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะฮะแขนอาจจะดำๆนิดนึงนะฮะอย่าไปสนใจมัน ประมาณนี้เนาะซึ่งนาฬิกาสายที่เป็นเหล็กแบบนี้จริงๆเราแต่งตัวไปทำงานใส่สายเหล็กมันก็โอเคนะมันก็ดูเข้ากับชุดทำงานดีแต่บางครั้งเวลาเราอยู่บ้านหรือเวลาพักผ่อนเนี่ยถ้าเรามีนาฬิกาอยู่เรือนเดียวแล้วเราใส่เป็นสายเหล็กไปบางทีอาจจะดูแบบเฮ้ยนาฬิกาเป็นทางการจังวะเราลองเปลี่ยนนะเปลี่ยน character นาฬิกาดูซึ่งวิธีเปลี่ยนสายก็ไม่ยากนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันว่ามันทำยังไงแต่ไม่เอาละเอียดนะเพราะว่าจุดประสงค์หลักของเทปนี้คือการเปลี่ยน character นาฬิกานะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการเปลี่ยนสายอะไรผมไม่ลงรายละเอียดลึกนะกันนะตัวนาฬิกาเองเนี่ยมันก็จะมีที่เป็น spring bar ล็อกไว้อยู่แล้วล็อกกับสายไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการเขี่ย spring bar ออกมา เอาออกมาแล้วก็ประมาณนี้เนาะพอแกะออกมาแล้วตัว spring bar เนี่ยใช้อันเก่าได้นะฮะ ก็เอาไปใส่ไว้ใน สายตัวใหม่ที่เราได้มา มันก็จะประมาณนี้เนาะ ได้มาอันหนึ่งแล้ว ทีนี้เดี๋ยวแกะอีกฝั่งหนึ่งก่อน ง่ายๆนะฮะ แล้วก็เอา spring bar ออกมา จับมาใส่บนสายตัวใหม่ที่เราซื้อมานะฮะ ก็จะประมาณนี้อันนี้ก็คือนาฬิกาที่ทำการถอดสายมาแล้วนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการใส่สายนาฬิกาตัวใหม่เข้าไปเลยวิธีใส่ก็ง่ายๆนะฮะ spring bar เนี่ยมันจะมีหมุดอยู่2ฝั่งใช่ไหมซึ่งมันสามารถที่จะกดจมลงไปได้แล้วก็เอาปลายของฝั่งหนึ่งเนี่ยใส่ลงไปในบนรูของตัวนาฬิกานะฮะเนี่ยแหย่ไว้ก่อนแล้วค่อย เขี่ยฝั่งนี้เข้าไป ต่อไปก็อีกฝั่งหนึ่งนะฮะทำเหมือนกันนะฮะก็เอาปลายของ spring bar ฝั่งหนึ่งเนี่ยใส่เข้าไปก่อน จากนั้นเนี่ยก็ดันปลายอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยเรียบร้อยแล้วก็พอได้อยู่นะทีนี้ลองใส่ขึ้นข้อดูซิว่าจะเป็นยังไงหลังจากใส่ขึ้นข้อมาแล้วก็จะประมาณนี้นะฮะมันก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งก็จะดูสบายๆขึ้นนะฮะดู soft ๆหน่อยก็จบไปแล้วนะฮะกับวิธีการเปลี่ยน character นาฬิกาตัวเองแบบง่ายๆนะฮะราคาไม่ค่อยแพงมากจริงๆแล้วแนะนำว่าให้ซื้อสายที่คุณภาพสูงกว่านี้หน่อยแล้วกันนะเพราะถ้าจะพูดกันตามตรงเนี่ยไอสายที่ผมสั่งมาที่ผมบอกว่าราคา21 บาทใช่ไหมใช้ส่วนลดนู่นนี่นั่นแล้วลองดูสภาพแล้วกันชัดๆอ่ะ ใส่มาประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวสายเนี่ยมันสั้นมากเลยมันมีพื้นที่ให้แค่นี้เองจริงๆมันควรจะยาวกว่านี้อีกหน่อยนึงนะฮะแล้วตัวของเนื้อผ้าเองก็ไม่ได้ดีมากมายอะไรนะฮะคือเนื้อผ้ามันก็จะบางๆหน่อยนึงแล้วรู้สึกว่าใส่ยากพอสมควรเลยแหละแต่ว่าใส่ชั่วคราวก็โอเคอยู่นะ ถ้าไม่คิดอะไรมาก เดี๋ยวมือไปโดนตอนไหนเนี่ย โอเคครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจและเห็นว่าคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันในการเปลี่ยน character นาฬิกาเพราะว่าเครื่องประดับบนร่างกายผู้ชายเนี่ยมันมีไม่กี่ชิ้นไงและนาฬิกาเนี่ยมันก็เป็นชิ้นที่ผู้ชายส่วนใหญ่จะใส่กันอยู่แล้วใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนนาฬิกากันบ่อยไงคืออย่างที่บอกนะครับว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นนักสะสมนาฬิกาเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาส่วนใหญ่ที่เขาใส่กันอ่ะมันก็จะมีประมาณเรือนถึง2เรือนเท่านั้นแต่ว่าการที่ใส่เรือนเดิมนานๆเนี่ยบางทีก็รู้สึกเบื่อเหมือนกันหรือว่าบางครั้งถ้าเห็นนาฬิการุ่นใหม่ออกมาบางทีใจอยากได้เว้ยแต่ว่าเงินในกระเป๋าตังค์อาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยก็เนี่ยวิธีนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ความรู้สึกในการใช้นาฬิกาเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะฮะเพราะว่าตัวนาฬิกาเองเนี่ยมันเปลี่ยน character ไปจากตัวสายของมันถ้าเห็นว่าแนวทางตัวนี้ก็เป็นประโยชน์ดียังไงก็รบกวนอย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะและสุดท้ายแล้วถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามวิถีพ่อบ้านนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในรายการของช่องพ่อบ้าน Station นะฮะยังไงก็รบกวนฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ